เอ่อ ผมจะขอเช่าคุณสักสองสามวันได้ไหมครับ
เฮ้ย บ้า เช่าอะไร
ทำไมจะพาแฟนมาบ้านอะ ไม่บอกแม่สักคำอะลูก
อ๋อ ก็ผมก็รีบมาดูแม่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
เอ่อ ไม่ต้องครับ คุณครับ
คะ
ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณนะครับ
เรื่องอะไรคะ
เอ่อ ผมจะขอเช่าคุณสักสองสามวันได้ไหมครับ
เฮ้ย บ้า เช่าอะไร
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือ ผมอยากจะให้คุณแกล้งมาเป็นแฟนผมสักสองสามวันนะครับ
ตกใจหมด แล้วร้านฉันล่ะ จะทำยังไง
เอางี้ไหมครับ คุณคิดเท่าไหร่ คุณว่ามาเลย
ฉันคิดหนึ่งหมื่นอะ
ห้าพันได้ไหมครับ
บ้า เจ็ดพันอะ
หกพันได้ไหมครับ
อ่ะอ่ะหกพันจบจบ
ขอบคุณนะครับ
โห ทำไมบ้านคุณรกขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครเก็บกวาดเลยเหรอ
คุณมานี่ก่อน นั่งลง แม่ครับ นี่แอนแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะคุณน้า
ทำไมจะพาแฟนมาบ้านอะ ไม่บอกแม่สักคำอะลูก
อ๋อ ก็ผมก็รีบมาดูแม่ครับ
ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้อะลูก นี่เป็นแหวนประจำตระกูลของเรา ตั้งแต่ไตรเขารู้ว่าแม่ไม่สบาย เขาก็เอาเวลาทั้งหมดมาดูแลแม่ จนทำให้ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย ยังไงอะแม่ฝากแอนดูแลไตรด้วยนะลูก
คุณน้าพักผ่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ คุณ แม่คุณเขา
แม่ผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าแม่จะอยู่กับผมได้อีกไม่นาน สิ่งที่แม่ผมกังวลที่สุด ก็คือกลัวผมไม่มีครอบครัวเป็นฝักเป็นฝา มันคือเหตุผลที่ผมจ้างคุณมาเป็นแฟน ส่วนแหวนนั่นน่ะ ผมขอคืนนะ
เฮ้ย ฉันไม่ให้อ่ะ แม่คุณให้ฉันแล้วก็ต้องเป็นของฉันสิ
นั่นมันแหวนตระกูลผมนะ แม่เขาตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกสะใภ้เขา
ฉันไม่คืน
แล้วนี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
ฉันก็พับผ้าไง คุณจะยืนซื่อทำไม ไม่ช่วยกันพับสิ
คุณอาสาช่วยผมพับผ้า ผมไม่เพิ่มเงินให้คุณนะ
เอาแหวนนี่แทนไง
นี่คุณพับผ้าแค่นี้ถึงขั้นต้องใช้แหวนแลกเลยเหรอ
งั้นก็เอาแหวนนี่แทนของมั่นฉันก็แล้วกัน ฉันจะได้ดูแลคุณกับแม่คุณไง เอาไหม มาสิ ช่วยกันพับผ้าแล้ว